นี่เธอมาดูบ้านเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันจะซื้อบ้านเป็นของขวัญให้กับตัวเอง
อย่างเธอเนี่ยนะจะซื้อบ้านราคาหลักล้านอะ
ทำไมเหรอคะ ถึงฉันจะไม่รวยเท่าคุณเนี่ย แต่ฉันก็ทำมาหากิน แล้วนี่เนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ฉันซื้อบ้านในราคาไม่เกินล้านสอง
จะซื้อบ้านหลังราคาหลักล้านเนี่ยนะฝันอยู่เหรอจ๊ะฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าสนใจมาดูบ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันต้องการที่จะซื้อบ้าน หลังนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
บ้านหลังนี้ล้านสองค่ะ
โอ้ยเนี่ยเขาไม่มีเงินซื้อหรอกค่ะบ้านราคาเป็นล้านเลยนะคะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า ตอนนี้รัฐบาลเขามีโครงการช่วยผู้มีรายได้น้อย ซื้อบ้านเพราะว่าบ้านเป็นปัจจัยสำคัญ แล้วเขาก็อยากช่วยให้คนมีบ้านเป็นของตัวเองด้วยค่ะ
เงื่อนไขเป็นไงบ้างอะคะ
ตอนนี้ลูกค้าที่มีรายได้น้อยก็สามารถซื้อได้ราคาไม่เกินล้านสองค่ะ เดี๋ยวเงื่อนไขเราไปดูในบ้านกันนะคะ เงื่อนไขนะคะ ดอกเบี้ยคงที่ สี่ ปีแรก หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ผ่อนเพียง ห้าพัน บาท ผ่อนนานสุด สี่สิบ ปี เงินงวดคงที่ เจ็ด ปี หรือ แปดสิบสี่ งวดแรก และตอนนี้มีคนสนใจเยอะเลยค่ะ
งั้นแบบนี้เธอก็ซื้อบ้านหลังราคาเป็นล้านได้แล้วสิ
ใช่ค่ะ นอกจากนี้รัฐบาลก็ยังช่วยอีกค่ะ คือโครงการบ้านเช่าสำหรับผู้มีรายได้น้อย หรือโครงการบ้านเคหะสุประชา ที่จัดสร้างที่อยู่อาศัยให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อย และกลุ่มเปราะบางที่ได้รับความเดือดร้อน จากปัญหาเศรษฐกิจ และผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สามารถเช่าบ้านได้ในราคาเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ตั้งเป้าหมาย หนึ่งแสน หลังทั่วประเทศ ภายใน ห้า ปี โดยนำร่องแล้วในพื้นที่ฉลองกรุง และร่มเกล้ากรุงเทพมหานคร จำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย มีประชาชนให้ความสนใจมาลงทะเบียนมากกว่า หกพัน คน จนต้องมีการจับฉลากคัดเลือกกันเลยทีเดียวค่ะ
ในที่สุดบ้านหลังนี้ก็เป็นของฉัน ต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยให้ฉันได้มีบ้านเป็นของตัวเอง ทำให้ชีวิตของฉันเนี่ยดีดี มีบ้าน
มีรายได้
มีความมั่นคงในชีวิต